โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันในโหมด จี โอ วี นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนแนวทางการชนเลนกับElsuนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าต้นเกมเนี่ยThorneแพ้Elsuนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นนะครับ ไม่ให้ตายคาเลนนะครับ พอต้นเกมก็จะแบบรับหนักหน่อยนะครับ แต่ก็พอเล่นได้นะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม แน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้นเกมอ่ะThorneแพ้Elsu ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าเจอเล่นเก่งๆเนี่ยก็คือ ไม่ได้ creep เลยนะ wave แรกอ่ะ อันนี้ผมพูดความจริงนะแบบ เขาจะมาดักหน้าพุ่มนะครับ เกมนี้ต้องรอดูนะว่าElsuอีกฝั่งเนี่ยเล่นเอ่อเก่งขนาดไหนนะ โอ้โห นี่ไง ผมว่าละ โห แม่นเกิน ผมโดนอีกนะผมตายเนี่ย จุกก่อน โอเค นี่คนนี้เขาเล่นเป็นนะครับ เนี่ยถ้าผมฝืนไปเล่นต่อเนี่ย ผมก็โดนเขา flicker เอ่อ skill สองอันหน้าก็ตายได้แล้วนะครับ ไม่ไหวเราก็ต้องกลับมากลับมารีก่อนนะครับ เราอย่าไปสู้นะ ฝืนไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ก็เสียไปแล้วนะ wave หนึ่งก็คือผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ จาก creep wave ที่แล้วนะ นี้ก็คือริโป้เขาฟาร์มเสร็จแล้วนะ แล้วก็จะมาเอามังกรเล็กนะครับ เดี๋ยวเรายืนอยู่หลังๆเลยนะ เพราะว่าฝ่ายฝั่งเขาก็มาเหมือนกันนะผมว่า นี่ไงบัตมาแล้ว ไปลอยออนได้เนี่ย โอ้โห ไม่ไหว โดนค้ำสองตัวนะ โอเคผมฟิก บัตไม่มี stack นะเนี่ย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ตอนนี้คือ ทีมค่อนข้างดีหน่อยนะครับ ผมรีเสร็จผมก็จะมาเนี่ย มาช่วยริโป้ตีมังกรนะครับ โหฉี่รอดปะเนี่ยเพื่อน เข้าไปลึกเกิน โห ตายนะ โอเคไอรีตายนะครับ โห ulti อีกลอยออน น่าจะถอยได้นะ โห ริโป้ก็ตาย ผมว่าถอยดีกว่ามั้ง ไม่ไหวนะบัตบัตต้นเกมแรงนะครับ เดี๋ยวผมดึงแดงให้เพื่อนแล้วก็ รับ wave กลางนะครับผม เอลสูคนนี้แม่นนะ เอาจริงๆ เล่นดีด้วยนะครับเนี่ย ก็รับเคลียร์คีปปกตินะ โอ้โห ยิงโดนอีกแล้ว เดี๋ยวให้ต้นเกม Elsu ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามีของเนี่ย Elsu เสร็จเราแน่นะ late game คือเวลาแก้แค้นของเรานะครับ ตอนนี้ก็ต้องยอมยอมไปก่อนนะ Thorne ต้องใช้ของค่อนข้างเยอะนะครับ เราเคลียร์แล้วเราก็ไปเล่นกับทีมนะครับ แต่ผมว่าเพื่อนอะต้องขึ้นมานะ เพราะตอนเนี้ย เอ่อ มังกรเล็กจะเกิดนะ โห แล้วดูดิ ผมโดนแบบครึ่งหลอดครึ่งหลอดตลอดเลยนะ โอเค เพื่อนเขาเข้าขึ้นมาหาแล้วนะ ก็สบายใจอยู่นะครับว่ามีอาราเมียนตีนะ ก็น่าจะได้สักตัวสองตัวแหละถ้าจะเล่นนะ คลิปนี้แบบสาระจัดเลยนะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางนะครับในการเล่นชนเลนกับ Elsu นะ เขาไม่อยากให้เราได้ dark นะ แต่เราน่าจะได้แหละ เพราะว่าเราสี่คนนะครับ ถอยออนยกโอเค เฮ้ยไหวอะเนี่ย อารัมจับสวยด้วย โหแข็ง Elsu กดแข็งแล้วนะ โอเคถอยก่อนก็ได้นะอย่างนี้ เขาเสีย skill ค่อนข้างเยอะนะครับ โหทาร่าอย่าบอกนะว่า เฮ้ยผมมีแข็งอยู่ผมรอดนะ รอเคลียร์ รอเคลียร์ wave ก่อนนะครับ บัตไม่กล้าหรอกผมว่านะ นี่ไงเขาไปล่างนะ โอ้โห Elsu ยิงโดนอีกแล้ว สวยฉี เกมนี้ก็เราเดินกับเพื่อนบ่อยๆนะครับ เราอย่าแช่เลนนะ เราก็อ่าน wave ดีๆนะ เราก็ไปแท็กเลนนะครับ ทำให้เรารวยนะครับ มีของไวๆก็นั่นแหละครับ ได้แก้แค้นนะ Elsu ต้นเกมทำเราเจ็บหนักมากนะ นี้ผมเคลียร์นะ Elsu น่าจะอยู่บนแหละ นั่นแหละ นี่ตอดมั่งตอด เขาเรียกว่าแบบหยอกนะครับ
Aim high and plan for the worst.
เราก็มารับกลางนะ
Power.
โหแต่ผมน่าจะเสียบนนะ เพราะว่า mage ยังมาไม่ถึงเลย ดูดิ Elsu เขาเคลียร์ไวอยู่แล้วนะ ไม่เป็นไรครับ ต้องปล่อยนะ เพราะว่าไปไม่ทันหรอก เนี่ย โอ้โห ยิงแรงมากนะ เป็นฮีโร่ที่แบบตีป้อมไวนะ แต่เกมนี้ผมแบบยังไม่ตายนะ ก็ได้รับเงินเกือบทุก wave เลยนะครับ แท็กกลาง ได้บนแท็กกลางเนี้ย ทำให้แบบเงินผมนำนะ ก็ไม่นำมากขนาดนั้นหรอก แต่ก็แบบรวยนะครับ เงินอันดับหนึ่งของทีมเลย
Keep it clean or it's time to take
นี้ผมก็สลับเลนนะ มา เอาสวย อย่างนี้ โห กดแข็งนะ อันติได้ปะเนี่ย โอ้โห สไลด์ไปไกลเกิน ตามไม่ทันนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้เรามาอยู่ในช่วงแบบประมาณกลางเกมแล้วนะครับ เอลสูนี่ก็ตอนนี้ถ้าจะสู้จริงๆผมว่าสู้ได้นะ
Behind every big change.
เพราะเรามีคีย์แล้วนะครับ ก็อยู่ที่สถานการณ์นะครับว่าเกมไหนเราเงินนำหรือเงินตามนะ ถ้าเงินนำเนี่ยเรามีโอกาสที่จะสู้เอลสูได้นะครับ แต่ถ้าเงินตามเนี่ย ยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับ เพราะต้นเกมมันก็สู้ไม่ได้แล้ว
So far, exactly as I predicted.
โอเคเนี่ยกระสุนฟ้าทำให้เราแบบเคลียร์ไวมากนะครับ บวกกับถ้ามี buff มังกรเนี่ย มันจะเผาแรงมากเลยนะ ถ้าใช้คู่กับกระสุนฟ้าเนี่ย โอ้ยสวยเพื่อน อารัมจับสวยมากนะ สวย อุ้ย รอยิงรอยออนนะ โอเคตาย เรียบร้อย ก็เมื่อกี้แบบเก็บยิง stun ไว้ยิงลอริออนนะครับ เพราะว่าถ้าสไลด์ถ้าสไลด์เอ่อ skill สองเนี่ย นัดแรกเราเมื่อกี้ผมใส่สีเหลืองใช่ไหม ถ้าสไลด์นัดแรกเนี่ยมันจะเป็นการ stun นะครับ ก็ถ้าดูช่องผมบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้นะ ผมก็บอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับ เนี่ยตอนนี้คือ Elsu ก็ Elsu เหอะ ผมไหวนะ เงินเรานำนะครับ แล้วก็ทีมเราก็ค่อนข้างดีนะ อารัมนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ เกมนี้ แบบเดินกับอารัมอะยังไงก็น่าจะได้คิวอะตอนเนี้ย damage เราค่อนข้างเยอะนะ ผมก็มาเอาป่าเลยนะครับ เวทให้หมดเลย late game เนี่ยเราต้องเป็นหน้าที่ของเรานะครับ ที่จะแบกทีมนะ เพราะว่า ลิปโป้ฉี่อย่างเงี้ยเป็นตัวต้นเกมนะครับ มีผมกับลิเลียนาเนี่ยแหละ ที่จะทำเกมในช่วง late นะ นี่เราก็ดันบนนะครับ แล้วก็มาตี dark นะ เพื่อนเล่นล่างกันสองคน น่าจะได้ dark แหละ เขาหายไปไหนหมด โอเค ดีนะที่เขาไม่ปิดเพื่อนเรานะ สองตัวข้างล่าง โอ้โห มีแบบ อะไรอ่ะ ได้ buff มังกรแล้วมันจะตี dark เบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตีนานมากนะครับนี่ โอเค ได้โอมิอาร์มแล้วนะ พลิกยิงเลยละกัน ตูมเรียบร้อย นี่ครับคือเวลาแก้แค้นของเรานะครับ ต้นเกมเนี่ย Elsu เอาเราเยอะมากเลยนะ อ้าว ลอริออนยกแล้วนี่ อารัมมีจับเลยนะ อันนี้ได้ต่อนะ เอาจริงๆ ถ้าบัตเข้ามาก็โดนอารัมนะ อ่า เรียบร้อย ตายซะ โห เราเวฟเราสวยมากนะ เผลอๆได้สามทางนะเนี่ย แต่บนแตกแน่นอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเอากลางต่อนะ เพราะว่าเวฟกลางเข้านะครับ ล่างแตกแล้ว โอเคครับ ได้สามทางนะครับ เกมนี้นิ่มๆเลย ถ้าเล่นอีกไฟล์หนึ่งก็จบเกมได้แล้วนะครับเนี่ย เอาอ๋อ มามามา เอลซูอยู่ไหน มา ตายเรียบร้อย เฮ้ย กดแข็ง โอเค เดี๋ยวไม่ได้ใช้นะ เอามาเดี๋ยวไม่ได้ใช้ ต้องใช้ซะหน่อย โอเค ก็น่าเอ้ย ทาร่า เกินไปไหม ตายนะนี่ เรียบร้อย เอ่อ เรียบร้อย ห้าตัว ตายห้าตัวเลย โอเค ก็จบเกมนะครับผม นี่ครับก็เป็นแนวทางการชนเลน ชนเลนกับ Elsu นะครับ ต้นเกมเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงในการบวกกับ Elsu นะ wave แรกเนี่ยคือสำคัญมากนะครับ ถ้าเราไม่ไหวเนี่ยเราอย่าฝืนนะ ผมแนะนำให้ warp กลับบ้านเลยนะ แล้วค่อยไปเอา wave ใหม่นะครับ ฝืนไปเราก็โดน first นะครับ ยอมเสีย creep ดีกว่านะ แล้วก็วิ่งวิ่งกับเพื่อนบ่อยๆนะครับ เอ่อ carry roam กับ mage นะ ก็ประมาณนี้นะครับกับการชนเลนกับ Elsu นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ย ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ